ขอกล่าวสวัสดีสวีดัสทุกคนและ ผู้แก่ผู้เฒ่าทั้งหลายที่นอนติดเตียงกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมอีกเช่นเดิมเช่นเคยมูวี่ Channel นะครับ สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่มาดูคลิปสอนทำบ้านสอนทำโปรของ litmatch และฮาโรโย ต่างๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนท่านครับ มานะครับ บอกหรือสอนนะครับ อยากได้เฮ้ยพี่ ผมจะรอทำบั๊กใหม่ๆนะ ผมจะทำอะไรใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ฟังคลิปนี้จบ วันนี้นะครับ ผมจะมาบอกนะครับ กลุ่มนะครับ ซื้อขายโปรและมีสอนทำบั๊กฟรี โปรฟรีก็มี โปรซื้อ โปรขายก็มีนะครับ อย่างแรกครับ กดเข้าไปที่ นี่ครับ นี่โปร litmatch และฮัลโหลโยนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ต้องไปพิมพ์ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปครับ เข้าไปครับ เนี่ยครับ แป๊บนึง พอเรามาที่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม สร้างใหม่มั้งนะครับ เพราะเขานะครับ บอกให้ผมนะครับมารีวิว นะครับ ก็วันนี้ทำให้ครับ FC บอกมา <laughs> ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่จ้างนะ ก็ นั่นแหละ <laughs> นะครับ นี่ ทางนะครับ เพจ Facebook นะครับ ซื้อขายโปร ของเรามีทั้งโปร PB นะครับ โปร Free Fire โปรฮัลโหลโย และโปร litmatch โปรวาซี โปร PUBG โปรของเรา คุณภาพดี มีทั้งโปรบิน โปรเพชร โปรล็อกหัว ใครสนใจทักถาม ได้ที่นี่เลยค่ะ นะครับนี่ก็ เป็นที่แอดมินเขาบอกมาซื้อขายโปร นะครับ litmatch และฮัลโหลโยนะครับ แอดมินตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือนะครับ จะมีครับการโพสต์แจ้งเตือนครับ การทำบั๊กนะครับ หรือบั๊กใหม่ๆที่เข้ามานะครับ หรือที่เขาฮิตในตอนนี้ก็คือ บั๊กนะครับทำรูปนะครับ เป็นตัวโดเรมอนบ้าง ตัว จ็อกเกอร์บ้างนะครับ ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนทำนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีโพสต์นะ ก็เข้าร่วมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินเขารับแน่นอนนะครับ เข้าร่วมมาครับอยู่ในกลุ่มนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดโปรดีๆนะครับ ใครที่สนใจซื้อนะครับ ก็กดมาตรงที่ประกาศครับ มาที่ประกาศแล้วนะครับ ก็ นะครับทุกคนนะ แล้วพอเรากดมาตรงที่ประกาศแล้วนะครับคนนะ กดไลค์ก่อน กดไปที่ดูโปรไฟล์นะครับ ผู้สร้างนะครับ นี่ มีเครดิตครับ นะครับไม่เดี๋ยว มีเครดิตครับ wallet นะครับ เครดิต wallet นะครับ 0947578253 นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ เป็นเครดิตของแอดมินกลุ่มนะครับ ก็ ผมจะสอนนะครับ ก็กดมาตรงที่ตรงนี้ครับ กด add เพื่อนไป นะครับ เดี๋ยวนะครับ ทางแอดมินกลุ่มนะครับ เขาจะตอบนะครับ เพราะผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในแอดมินกลุ่มนะครับ ก็คือถ้า แอปเนี่ย จะมี3คนนะครับที่ตอบรับนะครับ หรือ จะมีผู้ช่วยทั้ง3คนตอบรับ ไม่ต้องกลัวที่ตอบช้าตอบเร็วแน่นอนครับนะ ก็ ปลอดภัย 100% เลยนะครับ ก็ ปลอดภัย 100% นะครับ ผู้สร้างนะครับโปร litmatch และ Hello Yo นะครับ วันที่ 4 พฤษภาคม 2561 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของ Movie Channel นะครับ ดันให้ถึง 100 เร็วๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมแจกเพชรทั้งหมด 100,000 เพชรนะครับ เดี๋ยวให้คนตามนะครับถึง 100 คนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาจัดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ นะครับ